อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอังคารนะครับที่ สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงนะครับ พอดิบพอดีนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ากล้องผมจะมีปัญหาอีกไหม อันนี้ผมลงคลิปไม่ได้ไลฟ์สดนะ ก็คือดูดิว่ากล้องผมมันจะค้างอีกไหมครับนี่เมฆดำทะมึนมาเลย ไม่รู้เย็นนี้จะเป็นไงนี่ฝนเพิ่งหยุดนะฝนเพิ่งหยุดไปนะครับ ก็ยังแฉะอยู่ ก็ท่านใดที่จะมาร้านชวนชมบังโตก็เนี่ยจาก ทางด่วนกาญจนาถนนสุขสวัสดิ์ประชาอุทิศก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา เลี้ยวซ้ายเข้ามาถนนจากประชาอุทิศเลี้ยวซ้ายเพราะมันไม่ให้เลี้ยวขวานะต้องวิ่งมาจากวัดทุ่ง วัดทุ่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา หรือถ้าหากจะเข้า ก่อนก็เข้าซอยเจ็ดสองหรือซอยเจ็ดหกก็ได้ครับ แล้วก็จะมาทะลุเลียบทางด่วนนะ แล้วก็วิ่งตรงมาพอออกจากซอยทางลัดก็เลี้ยวขวาแล้ววิ่งตรงเลยปั๊มปตทมา แล้วก็เลยสามแยกเอ่อสามแยกพุทธบูชาสามหกมาเลยปั๊มน้ำมันซัสโก้มา แล้วก็ถึงตรงโกดังเนี่ยครับโกดังฮาร์ดแวร์นะครับ แล้วก็เลยเต้นรถคุณต้นพาฝันแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาเลยครับ ร้านบังโตตั้งอยู่ที่ตมที่สองร้อยห้าสิบเจ็ด สองร้อยห้าสิบแปด สองร้อยห้าสิบเก้านะครับเนี่ย ร้านชวนชมบังโตมีป้ายตลอใหญ่ๆ นะครับ หรือถ้าใครที่มาจากบางขุนเทียนนะครับ บางขุนเทียน บางขุนเทียนชายทะเลอ่ะ นะครับ ก็เปิด map มาได้เลย นะครับพอถึงเส้นอะไรตัดสแกงามอ่ะแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลยครับ วิ่งเลียบทางด่วนมานะครับเลี้ยวซ้ายเข้าเลียบทางด่วนเลยโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีมากิโลหนึ่ง ข้ามสะพานคลองบางมดน่ะสะพานที่เห็นตรงนั้นนะ นะครับพอลงสะพานมาก็เปิดไฟชิดซ้ายแบบนี้ครับ พยายามชิดซ้ายเร็วชิดซ้ายมาแต่ไกลเลยนะครับเพราะตรงนี้มอเตอร์ไซค์ลงมาแล้วมันบิดเร็วส่วนใหญ่จะเกิดอุบัติเหตุกันตรงนี้ทุกวันน่ะ เพราะว่าพอลงสะพานมามอเตอร์ไซค์เขาบิดแล้วรถเขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วไม่ได้ชิดซ้ายไงวันนั้นก็เบียดกับมอเตอร์ไซค์ล้มประจำนะครับ ตรงนี้ก็เลยอ่าอะไรนะเนี่ยร้านเฟอร์นิเจอร์เลยร้าน เต็นท์รถมือสองของพี่โอมาแล้วก็ถึงร้านชวนชมบังโตมีป้ายตลอใหญ่ๆร้านชวนชมบังโตนะครับ ก็ขายโป๊ยเซียน ขายโป๊ยเซียนด้วย ขายชวนชมด้วยตอนนี้มีแคคตัสแคคตัสอยู่ลอยฟ้าเลยครับแคคตัสอยู่ชั้นสองเนี่ยก็ขึ้นไปเลือกได้เลย ก็ทยอยทยอยทยอยออกขายแล้วแต่ยังไม่ขายเป็นทางการเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวคืนนี้ว่าจะเปิดขายสักสัก สักชุดหนึ่ง เนาะเพราะว่าไม้มันพร้อมแล้วแหละแต่ว่าจริงๆอยากจะเปิดขายวันอาทิตย์ เพราะว่าเผื่อลูกค้าจะมาแต่ว่า ดูแล้วว่าไม้มันเยอะแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดขายสักชุดหนึ่งขายไม้เหมาเหมาเริ่มต้นก็ขายไม้เหมาเหมาเลยเอาให้ลูกค้าไปเลี้ยงสนุกสนุก ขายถูกๆแหละนะครับบางโตก็จะเน้นขายไม่แพงนะครับใครมาถึงที่ร้านจะซื้อแบบแบบหัวกะทิกะทิก็ได้แต่ถ้าบางโตขายในเน็ตก็จะขายไม้เหมาเหมาเยอะรายต้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ใครจะเอาโป๊ยเซียนก็สั่งมาได้เลยนะครับก็ฝากดูด้วยฝากดูด้วยว่าไอไอคลิปมันจะค้างไหม นะครับก็นี่ใครจะเอาโป๊ยเซียนก็สั่งมาได้เลยนะห้าต้นห้าร้อยเนี่ยส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรียี่สิบต้นพันหก ยี่สิบต้นพันหกส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีนะครับก็ค่า ค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกไปนะครับสวยๆแหละ ครับจัดจัดจ้านๆเนี่ยนะครับ จัดจ้านๆในย่านนี้นะครับเนี่ยดู พบรักสวยไหมเนี่ยสวยเยอะนะครับมหาเศรษฐีอะไรพวกนี้สวยเยอะ นี่ยอดเยี่ยมก็สวย นี่ชื่ออะไรนะเนี่ยจำชื่อไม่ได้แล้วเนี่ยมีไม้เพี้ยนๆเยอะนะครับเนี่ยอะไรนะอันนี้อันนี้ อันนี้มันราชินีพันดอกใช่ไหม อ๋อไม่ใช่อันนี้พบโชค <laughs> บางโตก็ไม่แม่นหรอกเนี่ยสวย นะครับเนี่ย ห้าต้นห้าร้อยห้าต้นห้าร้อยส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรียี่สิบต้นพันหกส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีอันนี้ อันนี้ห้าร้อยต้นนี้ห้าร้อยขอต้าส่งทั้งกระถางห้าสิบส่งทั้งกระถางนี้ไปกระถางดำข้างในนะกระถางขาวไม่ได้ให้ไปนะ นะครับอันนี้ก็ห้าร้อยนะครับมีต้นใหญ่ๆนี่ห้าร้อยนะครับห้าร้อยนี่ห้าร้อย นะครับต้นท่านใดสนใจก็ทักทายมานี่ห้าร้อยนี่ นะครับ แล้วก็ไม้ไซส์ปี๊บนี่ไม้ไซส์ปี๊บสวยๆนี่ใครสั่งไม้ไซส์ปี๊บลายต้นก็ต้นละเจ็ดร้อยค่าส่งหกสิบนะชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอมาถ้าจะเอาไม้เหมาก็ห้าต้นสองพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยนี่ไม้เหมาก็เนี่ยไอ้สองต้นเนี่ยที่เห็นเนี่ย เนี่ยหนึ่งต้นสองต้นเนี่ยนะ อ่ะนี่เห็นกันจะๆเลยสามต้นเนี่ยต้นที่สามเนี่ยต้นที่สี่เนี่ยอ่ะต้นที่ห้าต้นนู้นต้นที่ห้า ห้าต้นสองพันเนี่ยข้างหลังอีกเหมือนกันเนี่ยเนี่ยเอาไล่เลยไล่เนี่ยหนึ่งสอง นะครับเนี่ยมาเลื่อนมาอ่ะสามหนึ่งสามอันนู้นนั่นสามอันนู้นนั่นนี่สี่เหลืองเหลืองนู่นเหลืองเหลืองข้างหลังนู่น อ่ะอ่ะชมพูตัวนู้นห้าเนี่ยได้ละแล้วก็ข้างหลังอีกห้าต้นนั่นน่ะ ใครจะรับนี่ไม้เหมาบางตัวจะคัดให้ไม้ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ บางตัวจะคัดให้ต้นใหญ่ๆก่อนเลยเนี่ยบางโตมองเห็นนี่ว่าต้นไหนมันใหญ่มันเล็กกว่าเนี่ยบางโตคัดใหญ่ๆให้ลูกค้าก่อนเลย ใครที่รับไปแล้วก็จะเห็นนะครับไม่ไม่ไม่มีเมคไม่มีโม้ไม่มีราคาคุยของจริงเลยบางโตของจริงนี่สองพัน ค่าส่งร้อยหนึ่งเนี่ยกระถางสองปี๊บใหญ่ๆน่ะชมพูทรัพย์เจริญสองพันค่าส่งร้อยหนึ่งกระถางสองปี๊บใหญ่ๆเนี่ยโพไซดอนสองพันค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับค่าส่งร้อยหนึ่งใหญ่ๆนะสองปี๊บแบบบางโตขึ้นเลยนั่นสามพันน่ะข้างหลังเนี่ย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 ต้นนี้สามพันต้นนี้สามพันนะ ค่าส่งร้อยหนึ่งเป็นเจ็ดสีเจ็ดศอกเล่นลากสวยมาก นะครับเอ้า บางโตเปิดเน็ตไว้เหรอเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ไม่ได้เปิด นะครับนี่ ใครต้องการมา นี่ก็นี่พันห้า พันห้าค่าส่งร้อยหนึ่งอันนี้พันห้าค่าส่งร้อยหนึ่งพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่ง พันห้าค่าส่งร้อยหนึ่งไอ้สองต้นนู้นขอพันเดียวค่าส่งร้อยหนึ่งไอ้นี่อ่าไม้เพาะเมล็ดสีขาวนะข้างหลังต้นแดงอ่ะ ขอสองพันค่าส่งร้อยหนึ่งอ่ะ ไปไปดูอย่างอื่นกัน ดูอย่างอื่นกันบางโตเดินบนบนบนสันเลยเนี่ยเนี่ยร้านชวนชมบางโตก็มีไม้เยอะๆอย่างเงี้ย ก็เกินสองหมื่นอ่ะ เกินสองหมื่นต้นอ่ะมาดูเหอะนะครับใครจะซื้อไปขายอะไรแวะเข้ามานะครับราคาพิเศษเลยซื้อไปขายสบายกระเป๋า นะครับ เนี่ยใครมาที่ร้านเนี่ยซื้อไปขายเนี่ยไซส์กระถางหกนิ้วเนี่ยเดี๋ยวจะลดราคาให้อีกสั่งในเน็ตเนี่ยก็คืออะไรอ่ะห้าสิบต้นเนี่ย ห้าสิบต้นสามพันขอค่าส่งสี่ร้อยแถมห้าต้นเนี่ย ร้อยต้นเนี่ยร้อยต้นเนี่ยร้อยต้นหกพันนะครับเนี่ย ร้อยต้นหกพันแถมสิบต้นเนี่ยขอค่าส่งก็เจ็ดร้อยเนี่ย ไซส์กระถางหกนิ้วไปขึ้นแปดนิ้วได้แล้วนะสวยๆเยอะๆด้วยใหญ่ๆด้วย นะครับอันนี้อันนี้คือให้กันคุ้มๆเลยจุกๆนะครับเนี่ย <coughs> นี่ไม้หน้าร้านเนี่ยแปดร้อย สวยๆใหญ่ๆเนี่ยกระถางพลาสติกไปทั้งกระถางเลยนะลูกค้าไปไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยปุ๋ยเป๋ยอะไรให้ไว้หมดแล้วปุ๋ยเครื่องปลูกอะไรทำไว้เรียบร้อยโปรยหน้าดินสวยๆเนี่ยแปดร้อยค่าส่งร้อยหนึ่ง ไอ้อย่างนี้ก็จะเล็กลงมาหน่อยแต่อยู่ในกระถางบอนไซเลี้ยงใครคอนโดได้เนี่ยโรยป๊อปเปอร์เรียบร้อยนี่ปุ๋ยดินให้เรียบร้อยปุ๋ยอะไรทำเครื่องปลูกใหม่เนี่ยดูดิไม้พร้อมไม้สมบูรณ์นี่ขนาดโดนฝนขนาดนี้ เนี่ยอันนี้แปดร้อยรวมส่งนะอันนี้แปดร้อยรวมส่งมันจะกระถางมันจะเล็กกว่าหน่อยจะเป็นกระถางแนวบอนไซ แปดร้อยรวมส่ง นะครับอันนู้น อันนู้นแปดร้อยขอค่าส่งหนึ่งร้อยกระถางมันใหญ่กว่าค่าส่งมันจะแพงกว่า นะครับใครชอบก็ทักมาแคปหน้าจอมาได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าจะแคปยังไงบางโตเดินเร็วชิบเป๋งลูกค้าชอบบ่นบางโตเร็ว <laughs> อ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่ะแคปหน้าจออ่ะใครจะแคป แปดร้อยค่าส่งร้อยหนึ่ง อ่ะต่ออ่ะแปดร้อยค่าส่งร้อยหนึ่งใหญ่ๆ แปดร้อยค่าส่งร้อยหนึ่ง อ่าชอบแคป แปดร้อยค่าส่งร้อยหนึ่งโหมันใหญ่จริงเนี่ยกระถางสิบหกเนี่ยอันนี้สามสีนะอันนี้สีหนึ่ง อันนี้สีหนึ่งอันนี้เป็นระฆังทองเนี่ย แปดร้อยค่าส่งร้อยหนึ่ง อ่านี้ต้นแฝดแปดร้อยค่าส่งร้อยหนึ่ง อันนี้ก็แปดร้อยเนี่ยค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับนี่เดี๋ยวถ่ายใส่กระถางดำให้อันนี้มันเป็นกระถาง อะไรนะกระถางปูนปั้นใส่ส่งไม่ได้เดี๋ยวแตกแตกไม่พอหนักชิบเป๋งหนักด้วยนี่ก็เหมือนกันแปดร้อยค่าส่งร้อยหนึ่งต้นแฝด อ่ะใครชอบแคปหน้าจออ่ะนี่แปดร้อยส่งฟรี นี่ก็เหมือนกันแปดร้อยส่งฟรีเนี่ย สองต้นนี้ใครจะเอาเนี่ย ใครจะเอาเนี่ยสองต้นเอาคู่อย่างนี้ก็พันห้าส่งฟรี อันนี้ก็เหมือนกันต้นละสี่ร้อย อ่ะ ขอค่าส่งเท่าไหร่อันนี้ส่งทั้งกระถางนะ อ่าต้นละสี่ร้อยขออ่าค่าต้นละสี่ร้อยส่งฟรี ใครสั่งสองต้นนี้ก็ขอเจ็ดร้อยส่งฟรีไป อ่าอันนี้ก็เหมือนกันแปดร้อยส่งฟรีเนี่ยเนี่ยไอ้เล่นล่างเนี่ย นะครับเนี่ยแปดร้อยส่งฟรีแปดร้อยส่งฟรีไป นะครับนี่ใครสั่งสามต้นก็สองพันส่งฟรี ก็ทักทายมาได้เลยนะครับนี่ไม้สวยๆนี่ใครมาที่ร้านก็เลือกเอา นะครับมาเลือกเอาอ่ะไปขยับต่อ ขยับต่อ นะครับไปไปดูโป้ยเซียน โป้ยเซียนก็มีเยอะอ่านี่ใครจะเอาอันนี้มา เล่นล่างนี่ทรงอย่างนี้นี่สีดอกสวยๆแปดร้อยส่งฟรี นะครับนี่ พอรถเมรีนี่มันหนักเกินพอรถเมรี แปดร้อยส่งฟรี อ่ามา นี่ลูกไม้ตัวนี้ห้าร้อยเด้อนี่ห้าร้อยขอค่าส่งห้าสิบ อันนี้ห้าร้อยขอค่าส่งห้าสิบสนามชัยนี่สามร้อย ขอค่าส่งห้าสิบนี่เศรษฐีเมืองนนท์เนี่ย สามร้อยค่าส่งห้าสิบอันนี้ลูกไม้เด้ออ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่หว่านี่คืออะไรวะ อ๋ออุดมพรนะครับนี่ สามร้อย ลูกไม้ไปไหนแล้วอ่ะลูกไม้ใครยกไปไหนหมดนี่นี่ต้นนี้ก็ใช่อันนี้เป็นลูกไม้นี่ห้าร้อย อันนี้ก็เป็นลูกไม้ห้าร้อย นะครับ นี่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 สวยไหมนี่นี่อันนี้นำเสนอมากเลยนะครับเดี๋ยวจะไปขึ้นกระถางสวยๆนี่ห้าร้อยขอค่าส่งห้าสิบอันนี้ก็เหมือนกันลูกไม้ห้าร้อยค่าส่งห้าสิบ ใช่ใช่นี่ห้าร้อยค่าส่งห้าสิบนี่ปักธงชัยสวยๆนี่มาลัยมาลัยเงินล้านมาลัยธงชัยก็สามร้อย นะครับเนี่ยมันเป็นลูกไม้ลูกไม้มันสวยมันไม่มีชื่อเนี่ยใครจะไปตั้งต้นแม่ก็ได้ไป นี่ก็สวยเนี่ย สวยเลยแบบนี้ก็แดงสวยเนี่ย เนี่ย เนี่ยสามร้อยค่าส่งห้าสิบใครเลือกสักห้ากระถางเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยห้ากระถางมันโตก็ส่งฟรีนะครับเนี่ยห้ากระถางมันโตก็ส่งฟรีใครจะเอาอย่างนี้ก็ได้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย ห้ากระถางส่งฟรีนะครับกระถางเดียวก็สามร้อยขอค่าส่งห้าสิบเนี่ย โอ้เยอะๆแยะๆเนี่ยปักธงชัยสวยมากนะครับเนี่ย เป็นไงสามร้อยค่าส่งห้าสิบเองเนี่ยอ้าวใครจะเอาแบบนี้ก็ได้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยห้าห้ากระถางเนี่ยพันห้าส่งฟรี อี เอ็ม เอส อันนี้ก็สวย อ่ามานะครับนี่ก็สวยเนี่ย อันนี้ของจริงนะไม่ใช่พลาสติกนะเนี่ยนี่ให้ให้ดอกมาหกเดือนแล้วนะ ตั้งแต่ปีใหม่อ่ะเนี่ย ใครที่ดูพัฒนาการต้นนี้จะเห็นว่ามันใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวัน เนี่ย มีสนามลงนี่อยากลงประกวดมากเลยมันมีกิ่งเนี่ยที่มันมันไปด้านซ้ายเนี่ยจริงกิ่งมันต้องมาข้างนี้มันไม่ยอมกลับ จะเอาจะเอาลวดดัดก็กระไรอยู่ก็ช่างมันเนี่ยเดี๋ยวรอกิ่งนี้เนี่ยกิ่งนี้มาแล้วเห็นไหม กิ่งนี้ให้มันมาปิดเนี่ยให้มันกลม ค่อย เนี่ย แค่นี้ก็หรูแล้วเนี่ย เป็นไง ใช้ได้ไหมใหญ่ๆอย่างเงี้ยกลมๆอย่างเงี้ย ใครสนใจมั่งเออเก็บไว้ดูเก็บไว้ดูเล่นสวยๆเนาะมันต้องมีของโชว์มั่งเอะอะขายทั้งหมดไม่เหลือทุกวันนี้ไม้ใหญ่แทบจะไม่เหลือขายหมด อ้าวนี่ใครจะเอาต้นนี้นี่มีรอยตรงนี้หน่อยนึงนี่ลูกค้าสั่งไหม ใครจะเอานี่ใครเอาไปแล้วทักมามันมีลูกค้าสั่งแหละแต่ว่ารับหรือยังก็ไม่รู้ต้นนี้ นะครับเนี่ย ถ้าใครที่จะรับก็ต้นนี้ก็ห้าร้อยค่าส่ง นี่มันแต่มันมีรอยตรงนี้นะ ห้าร้อยขอค่าส่งหกสิบ ต้นนี้สวยๆอ่ะมาอันนี้สี่ต้นพัน สี่ต้นพัน สี่ต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งสวยๆเยอะๆใหญ่ๆสี่ต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่ง นี่ก็เหมือนกันสี่ต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งใครชอบก็ทักมา ใครชอบแคปหน้าจอมาได้นี่สี่ต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับเนี่ย ฝากฝากกดถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม YouTube ไลน์ Face ด้วยนะครับกดถูกใจให้บางโตหน่อยกดแชร์ให้บางโตนิดนึงบางโตจะได้มีคนมองเห็นแล้วก็ฝากฝากดูดูคลิปให้จบด้วยนะครับว่า มันค้างอีกหรือเปล่ามันเป็นที่กล้องหรือมันเป็นที่อะไรนะครับบางโตก็งงบางโตก็แก้ไม่ถูกนะแต่ในโทรศัพท์บางโตมันเลื่อนไปได้พอลงในคลิปลงในอะไรมันค้างโตก็ไม่รู้จะแก้ยังไงก็ไม่ไม่รู้อะ คือแบบบางทีสุดปัญญาจริงๆไม่ได้เก่งเรื่องโซเชียลไม่ได้เก่งเรื่องเทคโนโลยีขนาดนั้น นะครับก็ฝากฝากท่านลูกค้าช่วยดูให้หน่อยหรือใครจะแนะนำว่าเพราะอะไรมันถึงค้างก็บอกหน่อย Galaxy เอ็ม ห้าสิบเอ็ด นะครับ มันตกหลายทีเหมือนกันอ่ะมันหน้าจอก็เป็นรอยมันก็ค้างๆเงี้ยเนี่ยขายาวตัวนี้ขายาวชุดนี้ก็แคปมา สี่ต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนี่ สี่ต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันนี่สี่ต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งใครรับทั้งสามชุดเนี้ย ก็แถมให้อีกต้นหนึ่งแล้วก็ขอค่าส่งแค่สองร้อยใครรับทั้งสามชุดนี้นะแถมให้ต้นหนึ่งค่าส่งก็สองร้อย พอแล้วใครจะเอาไม้เหมาดูดิยกกล้องขึ้นสูงๆเลยเลยไม่เดินเข้าไป ไม่เดินเข้าไปเพราะว่าที่เดินมันน้อย เนี่ยยกกล้องสูงๆเลยนะเยอะๆเลยไซส์สิบเอ็ดนิ้วเป็นไง เนี่ยขนาดฝนตกนะไม้บางโตมันสมบูรณ์จริงอ่ะแล้วโขดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ยสี่ต้นพันเนี่ย ค่าส่งร้อยหนึ่งใครจะเอาสักร้อยไอเอาสักห้าสิบต้นเนี่ยบางโตขายต้นละสองร้อยเลย เออใครจะเอาสักห้าสิบต้นเนี่ยบางโตขายต้นละสองร้อยเลยเนี่ย นะครับ แล้วขอค่าส่งพันห้ามาค่าส่งเกินแน่ๆนะครับอันนี้พูดตรงๆเนี่ยห้าสิบต้นมาขอหมื่นเดียว ขอค่าส่งพันห้ามาโคตรจะใหญ่อ่ะเนี่ยดูดิ เนี่ยยกกล้องเลยเนี่ยยกไปดูเลยเนี่ย โคตรจะใหญ่ไม้แฟนซีด้วยสวยๆเนี่ยเนี่ยดู นี่ไปดูใกล้ๆเลยโขดเนี่ยดูใกล้ๆเลยเนี่ยดูเต็มกระถางสิบเอ็ดนิ้วทั้งนั้น นี่ดูเต็มกระถางสิบเอ็ดนิ้วทั้งนั้นเนี่ยดู นะครับเนี่ยใครเอาสักร้อยเอาสักห้าสิบต้นเนี่ยมา ขอต้นละสองร้อยพอ เนี่ยขอต้นละสองร้อยมาขอค่าส่งพันห้า อย่าว่าอย่างนั้นเลยค่าส่งอะสองพันแน่นอนสองพันกว่าด้วย นะครับบางตัวขอแค่พันห้าเพราะแต่ละต้นนี่สี่ต้นพันน่ะค่าส่งร้อยใครที่รับสี่ต้นพันไปเห็นค่าส่งไหมร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบห้า อ่าถ้า ถ้าแบบ เป๊ะๆเลยอ่ะร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบห้าร้อยสามห้าอะไรอย่างเงี้ยร้อยสี่สิบห้าอะไรประมาณเนี้ยร้อยห้าสิบห้าก็มี นะครับแล้วห้าสิบต้นเท่าไหร่คิดไปดิ นะครับบางตัวขอแค่พันห้าแหละที่เหลือบางตัวออกเองนะครับ ใครชอบสนใจก็ทักทายมานะครับเนี่ย อ่าไม้เพาะเมล็ดนี่หาไม้เพาะเมล็ดดีกว่านี่ไฉไล นี่ส่งปี๊บนะเนี่ยใครจะเอาเนี่ยขออันนี้ขอพันหนึ่งนะครับอยู่ข้างในอยู่ข้างในนี่ไม้เล่นรากเนี่ย สวยๆนี่ตัวนี้ขอห้าร้อย ห้าร้อยค่าส่งหกสิบเนาะ นี่ไม้เพาะเมล็ดนะเนี่ยไม้เพาะเมล็ดเก็บไว้เก็บไว้ทำต้นแม่ อันนี้ก็ไม้เพาะเมล็ดนี่ก็เก็บไว้ทำต้นแม่ยังไม่ได้ตัดยังไม่ได้ตัดเสียบเลยเนี่ยสวยไหม สวยมากต้นแม่ อันนี้ เขาหินซ้อนตัวนี้นะเขาหินซ้อนตัวดอกดกเนี่ยเขาหินซ้อนตัวนี้ไม้รากรากตัดแต่งนะ ตัวนี้ขอสี่พันอยู่ในกระถางหกสิบ ตัวนี้ขอสี่พันอยู่ในกระถางหกสิบอันนี้ก็หน้าวัง เฮ้ยเรียนนี่หน้าวังใช่ไหมเลย ใช่ครับ ใช่ป่ะอ่าอันนี้หน้าวังนี่หน้าวังทำรากตะขาบอันนี้นอนเลยนะ นี่นี่รากแบบรากอย่างนี้เลยนะนี่อันนี้ก็มีน้อยแหละบางโตทำพวกนี้น้อย นี่ก็ขอขอแค่สามพันขอค่าส่งก็สักร้อยหนึ่ง นี่ราชินีกิ่งตอนเนี่ยอยู่นี่สมๆเดี๋ยวมันเลี้ยงเอาใหม่ นะครับเนี่ย เป็นไงเนี่ย แดงสุขใจห้าร้อยนู่นก็เหมือนกันห้าร้อยขอค่าส่งกระถางละแปดสิบถ้าใครรับสองต้นเนี้ย เอ่อขอค่าส่งร้อยเดียวนะครับเนี่ยขอค่าส่งร้อยเดียว ครับใครสนใจก็ทักมาเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูไม้ ไอ้หน้าหน้าวางต้นสีทองทอง นี่จะจะให้ดูว่ามันทองจริงนะบางโตไม่ได้ขี้โม้มีอยู่แค่นี้แล้วแหละใครแต่ก่อนที่ซื้อไปที่มันต้นเล็กๆเนี่ยมันต้องเก็บเก็บไว้เนี่ยทองอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้มันเป็นกรรมวิธีการเลี้ยงนะแต่ไม่ดีหรอกเลี้ยงแล้วก็ ไม้มันโทรมง่ายไม้มันแบบถูกเลี้ยงมาให้แล้งอ่ะเนี่ย เนี่ยเห็นปะสีทองอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยเป็นไง นี่ตั้งแต่ปลายกิ่งเลยยันปลายรากเนี่ยจะทองทองอย่างนี้โดนแดดแล้วจะทองมากอันนี้อันนี้อันนี้ชัดกว่านี่ เนี่ยตั้งแต่ปลายกิ่งเลยเห็นไหมทองทองมาเลย ถึงถึงรากเลยเห็นไหมสีทองทองอย่างนี้เลยมันอยู่เข้ากับเนื้อเลยนะเข้ากับเนื้อเลยนะเนี่ยเลี้ยงใส่แกบดำเยอะหน่อยนะครับในนี้จะมีแกบดำเยอะหน่อยเนี่ยเป็นไงสีทองอย่างนี้เลยนะเนี่ย ชอบไหมอ่ะเนี่ย สีทองอย่างนี้เลยนะ นี่ขอห้าพัน ตั้งแต่ปลายกิ่งเลยนะนี่ปลายกิ่งเลยปื๊ดขึ้นมาเนี่ย ดูได้เลยเนี่ยต้นสีทองเลยรากเลิกสีทองหมด มีอยู่แค่นี้แหละมีต้นใหญ่สองต้นแล้วก็ไม่มีละนะครับไม่ได้ทำละ เนี่ย ขอห้าพันขอค่าส่งก็สองร้อยนี่สีทองอย่างนี้เลยนะเนี่ย อันนี้มันโกหกไม่ได้มันเห็นของจริงกันเลยเนี่ยนะครับมันทำสีไม่ได้เนี่ยเนี่ย เนี่ยตั้งแต่ปลายปลายกิ่งเลยเห็นไหม มันมีแต่ก่อนบางโตทำยี่สิบสามสิบต้นเลยได้มาแค่ไม่กี่ต้นนอกนั้นเสียหมดเลยไม้ทะลุไม้ฝ่อ ไม้ฝ่อไม้แห้งไปเลยเพราะว่ามันต้องโอ้โหอาศัยความถึกมาก นี่ตอนนั้นก็ว่าจะทำต้นนี้ ก็ทำได้แค่นั้นเพราะว่า มันไม่ยอมเป็นอ่ะอันนี้คือแบบอันนี้คือยักษ์ ยักษ์ซาอุอันนี้ไม่ยอมเป็นเป็นได้แต่หน้าวังทำยี่ห้ออื่นไม่ค่อยได้เนี่ยเดี๋ยวบางโตจะพาไปดูที่ทำตอฮอลแลนด์ กะว่าให้มันเป็นแบบเล่นรากแล้วเป็นสีทองเลยนะ นี่ผลผลสรุปออกมาคือโอ้โหช้ำใจมากเลย อยู่ไหนวะต้นต้นนั้นต้นนั้นก็ใช่แต่ว่ามันยังไม่เท่าไหร่มันมีอยู่ต้นหนึ่งอ่ะ บางโตจะให้ดูเลยใครจะทำนี่ต้องทำใจเลยนะถ้ามันพลาดก็คือแบบ ก็ศูนย์บาทไปเลยถ้ามันพลาดก็คือนับหนึ่งใหม่ถ้ามันพลาดก็คือจบข่าวไป อันไหนวะ มันมีอยู่ต้นหนึ่งอันนี้ก็ใช่อันนี้นี่ก็ทำก็ได้แค่นี้อันนี้ตอฮอลแลนด์ได้แค่นี้ นี่ก็เป็นอ่าอะไรนะเสียบไอ สุริยันจันทรานะอันนี้ <laughs> หญ้าเทียมเดี๋ยวจะเอามาปู นะครับอยู่ไหนไม่รู้บางโตจำไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลูกค้าจะบอกโหมันทำแล้วมันต้องทรมานขนาดนี้นี่นี่ทองขนาดนี้เลยเห็นไหม เนี่ยอันนี้ทำได้ข้างเดียวนี่ก็เสีย นี่ก็คือว่ามันรีบเนี่ยทำได้ข้างเดียวอย่างเงี้ยใครจะเอาไปทำต่อก็ได้นะ ก็ใช้เลี้ยงแกบแกบแกบดำ นะครับแล้วรดน้ำน้อยแล้วก็ให้ปุ๋ยตัวหลังอย่างเดียวนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับนี่ก็เหมือนกันเนี่ย ทำ นี่ก็เลี้ยงแกบมีแกบเยอะนะครับอยู่ข้างล่างเป็นแกบแล้วก็โรยหน้าข้างบนด้วยปุ๋ยไม่ได้ด้วยกับมะพร้าวสับเล็ก แล้วก็ให้ปุ๋ยตัวหลังอย่างเดียวนะครับมันก็จะออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูที่มันแบบเสียหายจริงๆนะก็คือว่าไม่แนะนำไม่ทำหรอกแต่ทำมาทำได้ แต่ว่าพอทำออกมาแล้วก็ ยี่สิบต้นสามสิบต้นอ่ะมันจะใช้ได้อยู่แค่ไม่เกินสามต้นหรอกที่เหลืออีกสิบกว่าต้นอ่ะมันเสียหมดแหละไม้มันไม้มันฝ่อหมดแห้งหมด นะครับเดี๋ยวมันอยู่ไหนไม่รู้ต้นนั้นเดี๋ยวบางโตจะให้ดูว่าจริงๆแล้วมันทำยากแล้วก็มีเอฟเฟกต์ติดตามมาเยอะเนี่ยเสียหมดเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยที่บางโตทำเนี่ยจะให้มันเป็นต้นสีทอง เนี่ยเสียหมดเนี่ย มันเสียในที่นี้ก็คือว่ามันมันร้อนเกินนี่นี่ไงนี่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  <coughs> นี่บางโตจะทำให้รากมันเป็นสีทองเลยนะทั้งหมดเลยเนี่ยสุดท้ายนี่รากเสียอย่างนี้ ก็ขายไม่ได้เป็นศูนย์บาทไปก็อยู่เป็นไม้ซากไปแต่สวยเนี่ยถ้ามันเป็นสีทองทั้งรากทั้งอะไรมันสวยมากเลยแต่ว่ามันไปไม่ได้มันไปได้แค่นี้ นี่นี่มันเป็นฮอลแลนด์ไงเนี่ยมันไปได้แค่นี้เนี่ยมันเป็นสีทองทั้งต้นแค่นี้ฝั่งนี้รากมันเสีย ก็ใช้ไม่ได้จบไป นะครับเนี่ยมันมันบางอย่างเนี่ยบางโตลองมาหมดแล้วใครที่แบบว่าโอ้ยจะทำมั่งเนี่ยบางโตบอกเลยว่า ไปทำดูก็ได้แต่ว่ามันมีปัญหาก็อย่าบ่นกันนะเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย นี่ก็ทำได้ตรงนี้ เป็นสีทองนี่จะทำให้ทั้งหมดนี่ ยังไปไม่ค่อยได้เลยที่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมบางโตเลี้ยงแกบดำซะเยอะเลี้ยงแกบดำเลยแหละแล้วก็กาบมะพร้าวสับเล็กโรยข้างบนนะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยตัวหลังอย่างเดียว นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย ได้หมดแหละแต่ว่ามันจะได้มากได้น้อยนั่นเองหรือต้นไม้ต้นไหนทานไม่ได้ก็จะเป็นสภาพอย่างนี้ไป สภาพอย่างนี้ไปนะครับต้นไหนอันนี้อันนี้เป็นยักษ์ซาอุเนี่ยยักษ์ซาอุทำไม่ค่อยได้จริงๆ ได้แค่นี้เนี่ยยักษ์ซาอุได้แค่นี้แล้วเสียบเนี่ยยักษ์ซาอุได้แค่นี้จริงๆมันมันไม่ค่อยขึ้น ผิวมันไม่ได้ไม่เหมือนหน้าวังหน้าวังทำขึ้น หน้าวังทำนะสวยเลยเห็นไหมนี่มองแต่ไกลเลยเนี่ยนี่มองเลยเนี่ยต้นไหนวะเนี่ย ชี้ชี้ผิดชี้ถูก เดี๋ยวกล้องมันมองไม่ค่อยเห็นนี่นี่นี่ชี้นี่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 มองไกลๆเลยเป็นสีทองเลยเห็นไหมเนี่ย อันนี้วันนี้แดดไม่ค่อยมีนะวันนี้แดดไม่มีนะนี่แดดไม่มีเลยฟ้าฟ้าปิดฟ้ามืด เนี่ยมองเป็นสีทองเลย <coughs> เนี่ยถ้าโดนแดดนะโอ้โหอลามเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแต่มันมีข้อข้อเสียเยอะมันมีข้อเสียมากกว่าข้อดีเอาเป็นว่าทำแค่สนุกสนุกก็ได้แต่เป็นจริงเป็นจังไม่คุ้ม นะครับยี่สิบต้น รอดมาสองต้นสามสิบต้นสี่สิบต้นรอดมาสามสี่ต้น นะครับอันนี้ก็คือว่าที่เก็บอยู่ข้างในไงเนี่ย เนี่ยที่เก็บอยู่ข้างในเห็นไหมเนี่ยเนี่ยบางอย่างมันก็จะเป็นรอยเนี่ยแต่มันสีทองมันสวยพอตั้งแล้วมันสวยไหมเนี่ยต้นสีทองเลยเนี่ยเห็นไหมสวยไหมสวย แต่ว่ากรรมวิธีกว่ามันจะได้เงี้ยโอ้โหโคตรทรมานเลยเนี่ยตอนนั้นที่จะเอาต้นนี้ทำเนี่ย ไม่ได้ได้แค่นี้ ผิวมันไม่ยอมเนี่ย ยังไงมันก็ไม่ยอมยังไงมันก็ได้แบบนี้ยักษ์ซาอุสวยมาก ใครจะเอาต้นนี้เนี่ยขอแค่ห้าพันเนี่ยขอค่าส่งก็สามร้อยเด้อ นะครับใครจะเอา เอาไปอ่ะ เอ่อบางทีอ่ะไอไอไอขนส่งนี่เมกเพสอ่ะมันอาจจะเอาไปไม่ถึงบ้านนะต้องโทรคุยกันก่อนเด้อเพราะว่ามันมันใหญ่เกินแล้วก็เตรียมกระถางนี่อันนี้คือเต็มแปดสิบนะเตรียมกระถางให้พร้อม ไม่ใช่เอาไปถึงกระถางกระเถิงไม่ได้เตรียมอะไรแล้วบอกว่าเออไม่ได้ว่างไม่มาส่งไม่เอายกเลิกเงี้ยบางโตไม่ไหววิ่งไปเอาบางโตไม่ไหววิ่งไปเอาคืนเสียค่าส่งเสียค่าน้ำมันอีกอะไรอีก อ่า นั้นไม่ได้นะไม่ได้นะนี่คือแบบจะจะจะรับไม้ใหญ่ไปดูแลเนี่ยเซ็ตเซ็ตของตัวเองให้เรียบร้อยเลยกระถางกระถางแปดสิบหรืออ่าไปอยู่อ่าเดิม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 นี่คือแปดสิบนะครับไปไปเตรียมมาเลย นะครับแล้วก็เตรียมว่าถ้าขนส่งมันไปส่งไม่ได้บางที่ขนส่งเขาไปส่งไม่ได้จริงๆนะบางที่เขาไปไม่ได้จริงๆ ก็ต้องเตรียมเอารถออกไปเอานะครับหรือบางที่เขาไปได้ก็ให้เขาไปถ้าบางที่เขาไปไม่ได้ก็ต้องต้องเราก็ต้องเอารถไปเองเพราะบางที่มันกันดารมันเขามีแค่มอเตอร์ไซค์หรือรถใหญ่ก็อีก สามสี่ วัน นะครับอันนี้ก็ขายห้าพัน ห้าพันค่าส่งก็สามร้อยนี่ซาอุตัวนี้ บ้าพลังดีใหญ่นี่แต่มันไม่ยอมเป็นสีทองนี่บางโตก็ทำนะแต่มันไม่ได้มันได้แค่นี้ บางโตชอบไม้สีที่มันมีลักษณะพิเศษเงี้ยบางโตชอบไม้ที่มันมีสง่าราศีบางทีแบบรู้ทั้งรู้ว่ามันเสียหายเยอะ บางโตก็จะทำบางโตอยากให้มันเป็นสีทองทองเนี่ยนี่นี่นี่เริ่มมีแดดเห็นไหมนี่มองเลยมองลงไปเลยนี่นี่นี่ต้นจะสีทองทองอย่างนั้นเลยเห็นไหมนี่เห็นไหมมันจะชัดเจนเลยนี่เห็นไหม มันจะแตกต่างกับเขาอะมองไกลๆโอ้โหสีทองเลยเว้ยเหมือนเราเอาทองก้อนไปตั้ง วางหน้าบ้านจะเป็นไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ให้ดูฝั่งนี้ มองจากหน้าร้านมาบางโตว่าอันนี้มันคือหลังไม้ที่มองให้เห็นเนี่ยมันคือหลังไม้นี่หน้าไม้มันอยู่ตรงนี้นี่บางโตตั้งหน้าไม้นี่ บางโตก็ชอบคุยเล่นไปเรื่อยนะบางทีไม่มีสาระนี่ ไซส์กระถางปี๊บเนี่ยห้าต้นห้าต้นสองพันหนึ่งสองสามสี่ห้าใหญ่ๆแล้วใครจะเอาอันนี้อีกก็หนึ่งสองสามสี่ห้าใหญ่ๆเนี่ย นี่ดูนี่หน้าไม้มันอยู่ หน้าไม้มันอยู่นี่ก็ได้เนี่ยเป็นไงสีทองชัดเจน นี่หน้าไม้ตรงนี้ก็ได้นี่ นี่ นี่เป็นไง มองเลยนี่มองใกล้ๆเนี่ยเนี่ยสมมติไปวางบ้านหน้าบ้านถ้าลูกค้าเนี่ย ดูดิเนี่ยเมื่อเทียบกับพวกเนี้ยเนี่ยดูเลยเมื่อเทียบกับพวกนี้มันจะเขียวใช่ไหมนะอันนั้นยังทองอันนี้ยังทองไม่ค่อยชัดนะอันนี้คืออันนี้คือไม่ได้เลี้ยงอะไรมากเริ่มเริ่มแบบไม่อยากแล้วแต่อันนี้คือมาเต็มเต็มเลยเนี่ย เนี่ยเป็นสีทองอย่างนี้เลยทองทั้งลำเลยตั้งแต่ปลายใบ ปลายปลายกิ่งจนจนรากเลยเนี่ยนี่นั่นก็เหมือนกันแต่อันนั้นนี่คือกิ่งมันเยอะไปหน่อย นะครับอันนี้ก็ได้เท่านั้นอันนี้ก็ได้เท่านั้นเนี่ยต้นนี้ต้นนี้ได้เท่านี้ได้เท่านี้ ครับต้นนี้ก็ขอห้าพันเหมือนกันอันนี้ก็ขอห้าพันเหมือนกันค่าส่งก็สามร้อยนะแต่เป็นสีทองเงี้ยวางหน้าบ้านแล้วอือหือทอง เออบางโตชอบประมาณนี้ ไม่รวยหรอกแต่มีต้นไม้สีอย่างเงี้ยก็แจ๋วแล้วเนี่ยไม้เก่าๆก็จะ เนี่ยแต่ก่อนเลี้ยงเลี้ยงแร้งเลี้ยงแกบดำเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเลี้ยงแกบดำพอมาที่นี่ก็เลิกเลี้ยงแกบดำแล้วไม่เอาแล้วรู้สึกว่าทรมานต้นไม้สงสารมัน นะครับพอละพอละกับการที่แบบ เอาใส่กระถางบอนไซแบนๆนั่นน่ะเล็กๆโอ้ยรากก็จะแทงโอ้โหลำบาก ทรมานต้นไม้อะ เข้าลวดก็เลิกไปแล้วตัดรากตะขาบก็ไม่เอาแล้วนี่นี่ก็เลิกหมดแล้วคือแบบทรมานต้นไม้ตัดตัดแค่ว่าสวยแล้วก็ยังไงอ่ะ ต้นไม้ก็อายุสั้นลงโดดตัดรากแก้วเนี่ยเมนก็ทรุด พอถึงเวลาสักห้าหกปีพอต้นใหญ่แล้วเมนไม่ไม่โตแล้วโตแต่กิ่งข้างแล้วพอสักสิบปีก็ตรงกลางก็ฝ่อเน่าแห้งไปเพราะว่าน้ำเลี้ยงเข้าไม่ถึงก็แห้ง เสียหาย คือชวนชมจริงๆเป็นไม้เป็นไม้ยืนต้นอายุเป็นร้อยปีถ้าเลี้ยงตามธรรมชาตินะ แต่พอมันเป็นรากตะขาบรากตัดแต่งเนี้ยอายุเต็มที่ก็ยี่สิบปีก็ตายเน่ากลาง นะครับก็เนี่ยมีข้อจำกัดของมันอันนี้เขาไม่บอกกันหรอกแต่บางโตไม่รู้จะปิดบังทำไมมันก็ต้องบอกให้รู้ ว่าลูกค้าชอบถามทำไมไม่ทำรากตะขาบบางโตรากตะขาบขายง่ายจะตาย ใช่แล้วมึงไม่คิดเหรอพอเลี้ยงไปสักพักมันตายอ่ะ แล้วพอเลี้ยงไปซะใหญ่เลยสักสิบปีกว่าสิบห้าปีตายอ่ะ โอ้ยเน่าแบบมันเรารู้ทั้งรู้ว่าเอาไปแล้วไม่เกินอายุไม่ยืนอ่ะ ไม่เอาบางโตชอบเลี้ยงไม้อายุยืนถ้าอยู่กับบางโตยี่สิบสามสิบห้าสิบปีเป็นมรดกตกทอดลูกหลานยังได้เลยอายุเป็นร้อยปีก็ทำได้ นะครับไม่ต้องอะไรมากครับ สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับอ้าว ไอเดี๋ยวกระถางกระถางเรื่องกระถางก่อน กระถางหกนิ้ว ร้อยห้าสิบใบ นะครับร้อยห้าสิบใบ เท่าไหร่สามร้อยอ่าร้อยห้าสิบใบสามร้อย ค่าส่งนี่เมกเพจนะร้อยหนึ่งค่าส่งร้อยหนึ่งพอเพราะมันค่าส่งร้อยสามห้าร้อยสี่ห้า นะครับแล้วก็กระถางแปดนิ้วนี่ร้อยห้าใบ ร้อยห้าใบรวมส่งก็สี่ร้อยอ่ะค่าค่ากระถางก็สามร้อย ร้อยห้าใบใช่ไหมเออร้อยห้าใบสามร้อย อืมมันมันใช่ป่ะ ร้อยห้าสิบใบสามร้อยเออ ร้อยห้าสิบใบ สามร้อยเอออันนี้ร้อยห้าใบเออก็สามร้อย มาสามร้อยรวมส่งแม่งเลยแล้วกันเนี่ยมันเยอะใครจะเอาเนี่ย สามร้อยรวมส่งไปเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นน่ะเนี่ย ร้อยห้าใบสามร้อยรวมส่งกระถางหกอ่ากระถางแปดเออหกนิ้วก็เหมือนกัน เออร้อยห้าสิบใบสามร้อยรวมส่งไปค่าส่งอ่ะเป็นร้อยสองร้อยเอาแค่นั้นพอ นะครับส่วนกระถางสิบเอ็ดนิ้วอะไรก็มาเอาเองที่ร้านแล้วกันขอใบละสามบาท สิบเอ็ดนิ้วเนี่ย เนี่ยสิบเอ็ดนิ้วขอใบละสามบาทกระถางจานนี่ไม่ขายเอาถังจานเก็บไว้เปลี่ยนไม้ไว้ไว้ไว้ ไว้ไว้ up size ไม้นะครับมีแปดนิ้วเนี่ย ร้อยห้าใบสามร้อยรวมส่ง นี่เมกเพจ อี เอ็ม เอส อะไรก็ว่ากันอีกทีแล้วก็กระถางหกนิ้วก็ ร้อยห้าสิบใบสามร้อยรวมส่งเหมือนกัน นะไปเลยจัดไปเนี่ยมีเพียบเลยนะครับขายออกไปให้หมด นะครับแล้วก็ต้นนี้ห้าร้อยค่าส่งหกสิบมา ต้นนี้ห้าร้อยค่าส่งหกสิบเนี่ยสองต้นมานะครับก็มีมีอะไรอีกัน นี่ก็ สามพันกับสามพันมาเนี่ยขอค่าส่งก็สักสองร้อย แล้วก็โอ้ยมันมีอีกเยอะเดี๋ยวค่อยทีละอย่างแล้วกันเนี่ยขอพันหนึ่งมาไฉไลต้นใหญ่ แล้วก็อันนี้เป็นบางค้าเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวทำใหม่ เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้เป็นเขาหินซ้อนนี่เดี๋ยวทำใหม่ นะครับเดี๋ยวไปใส่กระถางก้นลึกเลยนะครับนี่ นี่ เนื้อนวลเพาะเมล็ด อันนี้ก็สวยเนื้อนวลเพาะเมล็ดสวยอันนี้ก็ไม้เพาะเมล็ดตัวนึงเนี่ยไม่มีชื่อ นี่ก็สวยนี่ก็ห้าร้อย เนื้อนวลขอพันหนึ่ง นะครับ ก็ท่านใดสนใจนี่นี่ใครต้องการม่วงตัวนี้นี่ลูกไม้ตัวนี้เนี่ย นะครับอันนี้ขอห้าร้อยนะครับไม้ไม้แปลกๆมันอยู่ข้างในส่วนใหญ่ไม้แปลกๆบางตัวจะเก็บไว้ข้างใน นะครับก็เต็มเลย นี่ สามต้นพันหยก หยกนำโชคสามต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งมีเพียบเลยนะครับใครจะเอา นะครับก็ เท่าไหร่อ่ะพันสามต้นพันนะสามต้นพันอ่าห้าต้นพันห้าอ่ะ สามต้นพันห้าต้นพันห้าขอค่าส่งก็ห้าต้นก็ขอค่าส่งร้อยห้าสิบเนาะ สามต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งห้าต้นพันห้าก็ขอค่าส่งร้อยห้าสิบ นะครับใครสนใจก็ทักทายมานะครับก็วันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับ รักกันห่วงใยกันดูแลกัน ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับ ความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มาสี่พันใครจะเอาเนี่ยใหญ่ๆเต็มกระถางสองปี๊บ นี่ ด่างหินอ่อนดอกแบบนี้ไม่ติดกิ่งนึงนะต้องบอกก่อนเลยไม่ติดกิ่งนึง ทำยังไงก็ไม่ติดช่างมัน ที่เหลือมันยาวเพราะว่าอันเนี้ยตัดกิ่งเสียบแล้วก็ คงใส่มีดไม่สะอาดเนี่ย กิ่งเน่าเลยนะครับต้องตัดเอาใหม่นะครับผม ด่างหินอ่อนตัวนี้ สี่พันค่าส่งสามร้อยเนี่ยต้นนู้นลูกค้ารับไปแล้วเนี่ย ต้นนี้ลูกค้ารับแล้วนะครับสี่พันเหมือนกันค่าส่งสามร้อยอันนี้ก็เหมือนกันใหญ่กว่าขายแค่สี่พันค่าส่งสามร้อยมา ท่านใดสนใจก็ทักทายมาสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ